กับข้าวง่ายๆของคุณยายวันนี้มาแล้วค่ะ วันอาทิตย์พวกเราก็ไม่ได้ไปไหนนะคะ ไม่ใช่วันหยุดค่ะ คุณยายก็เลยจะทำกับข้าวให้กินอยู่ที่บ้านเหมือนเดิมถ้าบ่ายๆแม่โบเสร็จงานทุกอย่างแล้วก็อาจจะไปนั่งเล่นที่ห้างรับแอร์เย็นๆกัน
ถ้า
แล้วก็นั่งกินไอติมโดยเฉพาะคุณยายจะชอบมากเลยค่ะ
โดย
พวกเราจะไปนั่งเล่นที่ฟู้ดกันบ่อยมากๆเลยแล้วเมนูวันนี้คุณยายก็จัดให้สองอย่างเลยค่ะ
แล้ว
เมนูแรกจะเป็นแกงเหลืองมะละกอใส่กุ้งค่ะ แม่โบเห็นใน TikTok เขาทำกันดูแล้วง่ายดีก็เลยให้คุณยายลองทำบ้างส่วนเมนูที่สองจะเป็นผัดเผ็ดใส่หมูค่ะ
ส่วน
เมนูนี้แม่โบก็ลอกมาจากใน TikTok เหมือนกัน แม่โบกับคุณยายเนี่ยชอบกินรสจัดเมนูนี้ถูกใจเลยเมนูผัดเผ็ดคุณยายก็จะใส่มะเขือเปราะใบมะกรูดพริกหยวกพริกแดงพริกไทยอ่อนกระชายแล้วก็ใบโหระพาค่อนข้างเยอะเลยนะคะ
เม เครื่อง
แต่ที่ตลาดเนี่ยเขามีขายเป็นเซตสำเร็จเลยนะคะ เซตนี้ก็ สามสิบ บาทได้ครบเลยเขาก็จะเตรียมทุกอย่างให้พร้อมเลยนะคะ
คุณยาย
จัดทุกอย่างเป็นระเบียบเวลาทำกับข้าวเนี่ยก็จะเสร็จไวมาก แต่จะมาช้าตอนขั้นตอนการเตรียมของนี่แหละค่ะมะละกอลูกนี้นะคะ
มะละ
คุณยายก็ได้มาจากตลาดค่ะลูกละสิบบาท แม่โบว่าลูกใหญ่มากๆเลยโบว่าคุณยายเขาก็น่าจะเซียนอยู่นะคะ
แม่
เขาจะได้ของมาถูกอยู่เป็นบางอย่างแต่บางอย่างเนี่ยก็แพงกว่าคนอื่นเลยนะคะมาถึงขั้นตอนการทำแกงเหลืองนะคะ
มา
ต้มน้ำให้เดือดค่ะ ใส่พริกแกงลงไป จากนั้นคุณยายก็จะใส่มะละกอลงไปเลยยายก็จะปรุงด้วยผงชูรส
คุณ
น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา แล้วก็น้ำมะขามเปียกนี้ก็เป็นครั้งแรกในการทำของพวกเรานะคะ
ครั้งนี้
ถ้าขั้นตอนหรือวิธีการผิดไปเนี่ยก็คอมเมนต์บอกได้นะคะ แม่โบเนี่ยจะได้ให้คุณยายไปปรับปรุง ต่อไปก็เป็นเมนูผัดเผ็ดนะคะ
อืม
คุณยายจะใส่เป็นพริกแกงเผ็ดแบบหยาบค่ะ ผัดให้มีกลิ่นหอมเลย แล้วก็ใส่เนื้อหมูที่เราเตรียมไว้แล้วก็เติมด้วยน้ำเปล่าลงไปอีกนิดหน่อยก็ปรุงเลยค่ะ
แล้ว แล้ว
คุณยายจะใส่ผงชูรส ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย รสดี แล้วก็น้ำตาลทราย ผัดให้ทุกอย่างเข้ากันเลยนะคะแม่โบจะบอกว่ากลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ
แม่
ถ้าใครได้กลิ่นเนี่ยจะต้องหิวข้าวแน่ๆเลยเมื่อวานนี้แม่โบชมว่าส้มอร่อย
เมื่อ
วันนี้คุณยายก็เลยจัดมาให้อีกสองกิโลก็ยังดีนะคะ
ก็
ที่ไม่ใช่มะม่วงเผ็ดนี้คุณยายก็ลองชิมแล้วนะคะ
ผัด
คุณยายจะเติมน้ำตาลอีกหนึ่งช้อน แล้วก็ตามด้วยใบโหระพากับข้าวเยอะๆแบบนี้นะคะ
เห็น
จะบอกว่าที่บ้านเราเนี่ยมีกันทั้งหมดสี่คนค่ะ แล้วก็กินกันทั้งวันเลย มื้อนี้ก็หมดประมาณสี่ร้อยค่ะ แม่โบว่าประหยัดกว่าออกไปกินข้างนอกนะคะบ้านเราเนี่ยก็จะกินกันค่อนข้างเก่งค่ะ
บ้าน
ถ้าซื้อเขากินเนี่ยก็จะได้น้อย แล้วก็กินมื้อเดียวเนี่ยก็หมดแล้ว แม่โบก็จะกินข้าวก่อนออกไปขายของแบบนี้เกือบทุกวันนะคะ
แม่
ส่วนรสชาติอาหารวันนี้ถูกใจแม่โบทั้งสองเมนูเลย แต่ไม่ค่อยถูกใจน้องแตงสักเท่าไหร่